สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ New พาเที่ยวนะครับ วันนี้ ก็ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะครับ <laughs> เนื่องจาก ติดภารกิจนะครับแล้วก็ทำงานด้วยนะครับผม ปกติก็จะไปเที่ยว ก็คงจะได้ไปเที่ยวอีก เร็วๆนี้นะครับ จะได้มีคลิปเที่ยวกัน พอดี น้องนิวก็ กำลัง ปิดเทอมนะครับเพิ่งปิดเทอม อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แรกนะครับ ก็จะได้ไป เที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะนำความรู้นะครับ ความรู้การซ่อม ทีวีนะครับ จอแก้วนี่ครับ ทีวีรุ่นเก่านะครับ ผมเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> อาการมันก็คือ ด้านล่างนะครับ ไม่มีภาพนะมันหดขึ้นมานะครับผม เช็คเบื้องต้นก็ IC เวอร์นะครับ ส่วนวัด แถวที่ IC เวอร์นะครับ แถวนี้ครับผม ขา1ขา2ขา3นะครับ ก็ได้ไฟก็ประมาณ26โวลต์นะครับผมตัวนี้ IC เวอร์นะครับผม แล้วก็ทางไฟร้อยนะครับ ไฟร้อยตัวนี้ ขึ้นมาจาก C ตัวใหญ่นะครับ ฝั่งด้านบวกนะครับผมไล่ขึ้นมาตามเส้น แล้วก็ผ่านตรงL นะครับผม L ข้ามมา หาฝั่งขาฝั่งนี้ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆครับย้อนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ มาตรงนี้มันจะเป็น jumper นะครับ เป็น jumper เป็นตัวขด ไม่ใช่ขดนะครับ เป็นลวด จัมข้ามมา เสร็จแล้วไล่วงจรขึ้นมาครับ มาเช็คตรงนี้มันก็จะ มี ลายขาดนะครับ ลายวงจรขาดผมก็เลยทำการจำไฟตัวนี้ ทำการจำ สายนะครับ ผมเอาสายมาจำใส่ไปเลย ครับ ก็ จำใส่เสร็จเรียบร้อยก็เปิดติดปกตินะครับ เปิดติดแล้วภาพมันหดด้านล่างนะครับ ภาพมันหด ก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นภาพอาการแบบนี้นะครับ ด้านล่าง ผมได้ทำการ ลอย R ขึ้นนะครับ R ที่ ตำแหน่ง314 315นะครับตำแหน่งมันหายไปแล้วนี่ R ตัวนี้ครับผมอันนี้ลายก็ขาดด้วยนะครับลายก็ขาดด้วย ผมได้เปลี่ยน R ไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยนไดโอดไปนะครับ เป็นไดโอดกับ C ตำแหน่งนี้ ไดโอดก็อยู่ตำแหน่งนี้ครับ สัญลักษณ์ไดโอดตรงนี้นะครับผม เปลี่ยนไดโอดไปเรียบร้อยเป็น C เรียบร้อยไม่หายครับผมไม่หาย จากนั้นผมก็ได้ ทำการวัด ลายวงจรนะครับ จาก R 305นี่ครับผมเห็นไหม ลายนี้ครับผมวัดมา สรุปลายนี้ขาดนะครับ ผมขาดเห็นไหมผมจำสายไว้เพื่อที่จะมาต่อกันนะครับ ผมจำสายที่จะ มาต่อกันครับผม ขาดเส้นเดียวไม่พอนะครับ เส้นเดียวไม่พอก็ อีกลายหนึ่งอยู่คู่กันนี้ครับผม นี่ครับเห็นไหม R308 นะครับผม ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ ตามเข็มที่ผมชี้นะครับผมนี่มาถึงจุดนี้ อ้าวทำการวัดแล้วไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นไฟวิ่งไม่ได้นะครับเนื่องจาก เขาก็ขาดเหมือนกันครับผมขาดจุดนี้ครับผม จุดนี้ครับ นี่ ที่ผมเอาตะกั่วพอกไว้นะครับผมจำเอาไว้ <coughs> ตัวนี้ผมก็ทำการ จำสายเพื่อที่จะ เอามาจำตรงนี้นะครับจำตรงนี้เสร็จ ก็เป็นการ ต่อลายวงจรนะครับต่อลายวงจร ต่อลายวงจรเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะ มาดูภาพกันนะครับว่า มันจะเป็นเช่นไรมันจะเป็นอย่างไรนะครับผมจะปิดงานไหมครับก็ขอให้ติดตามฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็ จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับในด้านความรู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับเรื่องการซ่อมทีวีหรือว่าประกอบเครื่องเสียงนะครับผมก็จะเอามาสอนนะครับตรงนี้นะครับที่ ว่างๆผมจะลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับ แต่เป็นหลักๆก็จะพาน้องนิวเที่ยวนะครับผมพาน้องนิวเที่ยว งานนี้ผมก็ เอามาแชร์ประสบการณ์ครับสำหรับช่างมือใหม่หรือว่าผู้ที่ฝึกเริ่มต้นนะครับที่อยากซ่อมทีวีเป็นนะครับผม
เข่าแม่เอวแม่ไหล่แม่
เสร็จเรียบร้อย
เป็นตำแหน่งที่ผมเบื่อสุดๆเลยอะ
นี่ครับ
มีสิ่งเดียวทำให้ผมยืนถืออยู่ได้นะ
จาก อันนี้เนี่ยเป็นภาพ
อย่างเดียวเลยคือเวลาปวีนามันโดดแม่
เขาเรียกว่าแนวสแกนของกล้องนะครับที่มันเป็นวูบๆอย่างนี้จริงๆแล้วทีวีไม่ได้เสียนะครับมันเป็นที่กล้องครับจากช่างนนท์ครับช่างนนท์ เดี๋ยวจะได้เจอกันใน YouTube นะครับช่างนนท์ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม จากร้านสองช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
แม่บ้านนึกออกปะออกไปบ้าน ไม่ยากครับ
พบกับช่างนนท์ก่อนครับ ร้านสองช่างนะครับอิเล็กทรอนิกส์ ติดต่อซ่อมงานเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับผม มีบริการรับส่งครับถ้าไม่ไกลจากพื้นที่จะไม่ไกลจากร้านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนิวพาเที่ยวด้วยนะครับผมสวัสดีครับ